คนฝั่งนี้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Somboon D นะคะ วันนี้จะพามากินยำลูกชิ้นค่ะ
โอเคนะครับ
ไม้ละ20บาทค่ะ
ครับพี่ ได้ครับได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับ อย่าด่าพ่อค้าอย่างเดียวก็พอเนาะ <laughs> ต้องช้อนหกนะ
ติดหน่อย
โทษนะครับ3 ไม้ 60นี่นะครับยอดเงิน60 บาทนะใส่รหัสได้เลยจ้ากดเองเลยใส่ได้เลย72327
จะเป็นลูกชิ้นปลานะคะ
เรียบร้อยนะครับ60 บาทนะขอบคุณมากครับ
ยำฟรี
ได้กับสามเทือนนี่
ตลอดเลยจ้า ลูกชิ้นปลาแท้เราก็จะรับประกันไม่ค้านะครับ แยกยำกลับบ้านถุงโฟมสั่งได้นะครับ
ฟันดีนะอันนี้
20ทุกไม้นะคะทำร้านเลยจ้า
ใครสนใจแวะมาชิมได้นะคะ แวะมาอุดหนุนได้นะคะ
ต่อชิ้นนี้มาก่อนเอ่ย
ขายอยู่ตลาดสายใต้ใหม่ค่ะ
อันนี้มาก่อนใช่ไหมครับ ลูกชิ้นปลาแม่ค้านะครับ ยำฟรีลวกฟรีด้านนี้นะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดียวในตลาดเลยจ้า ลูกชิ้นปลาแท้100%รับประกันแม่ค้านะครับ แยกยำกลับบ้านถุงโฟมสั่งได้นะครับ20ทุกไม้ราคาเดียวของร้านเลย ลูกชิ้นปลาแม่ค้านะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดียวในตลาดเลยจ้า ยำฟรีลวกฟรีได้ ลูกชิ้นปลาแม่ค้านะครับ แยกยำกลับบ้านถุงโฟมสั่งได้นะครับ แยกหรือยำไปเลยครับ ใส่โฟมไปถุงจ้า ใส่ถุงกลับบ้านเนาะ ยำฟรีลวกฟรีด้านนี้นะครับพี่20ทุกไม้ราคาในของร้านเลยจ้า ครับ แยกยำกลับบ้านถุงโฟมสั่งได้นะครับ20ทุกไม้ราคาในของร้านเลย นี่ ลูกชิ้นปลาแม่ค้านะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าเดียวในตลาดเลยจ้า ยำฟรีลวกฟรีด้านนี้นะครับพี่20ทุกไม้นะคะในของร้านเลย ลูกชิ้นปลาแท้100%ประกันแม่ค้านะครับ แยกยำกลับบ้านถุงโฟมสั่งได้นะครับ20ทุกไม้ราคาในห้องร้านเลยจ้า แยกหรือยำดีครับ ยำแต่โฟมไปถุงครับพี่ ยำเลยเนาะ
ค่ะ ใครสนใจแวะมาอุดหนุนได้นะคะ ชื่อร้านรุ่งมนทาค่ะ
ฟรีลวกฟรีด้านนี้นะครับพี่
ขายอยู่ตลาดสายใต้ใหม่นะคะ
20 ทุกไม้ราคาเดียวของร้านเล
วันนี้ช่อง Somboon D ขอลาไปก่อนนะคะ
ย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ลูกชิ้นปลาแม่ค้านะคะ